ตอบมาก่อน
ต่อมาก่อน เหี้ยเราหลือซะด้วย
พระ
พระสงฆ์
สงฆ์
พระไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรล่ะคะ
พระอะไรเป็นพระ
พระอะไรเป็นพระ
พระศิวะ
พระศิวะ กูจะได้ขอโทษเขาไหมเนี่ย
สุดยอด
กูให้มึงหัวเราะแบบเมื่อกี้ เห็นคุณยิ้มได้ผมก็ดีใจ
ยังคุณยิ้มได้ผมก็ดีใจ
คุณครับ
คุณครับ
ผมขอโทษ
ผมขอโทษ
ที่ผมทำแบบนั้น
ที่ผมทำแบบนั้น
ผมจะไม่ทำอีกต่อไป
ผมจะไม่ทำอีกต่อไป
ผมมีเพลงจะให้คุณ
ผมมีเพลงจะให้คุณ
คุณเคยฟังไหม
คุณเคยฟังไหม
เพลงนี้ผมไม่เคยร้อง
เพลงนี้ผมไม่เคยร้อง
แล้วคุณก็ไม่เคยฟัง
นี่มึงพูดยาวอ่ะ มึงเอาแบบร้องเลยได้ไหมร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยนะ
ร้องเลย เฮ้อ เฮ้อ เหี้ย ไม่ร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้
โห
เขาชอบแล้วน่ะ
ค่ะ
มึงแกล้งกูสอง